สนับสนุนโดย PTT Group ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต ผลิตภัณฑ์ดอยคำ เกษตรเพื่อชุมชน ผลิตผลเพื่อคนไทย โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ สุขภาพดีคุณเลือกได้ CP Land Accessible Communities for Life และ Fortune Hotel Group
เราอาจเรียกระบบการเลือกตั้งในปี 2566 นี้ว่าเป็นระบบคู่ขนาน เนื่องจากมีการเปิดโอกาสให้เลือกลงคะแนนสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อซึ่งเคยใช้มาแล้วเมื่อปี 44 49 และ 54 จุดขายก็คือการเปิดโอกาสให้เลือกคนที่รักพรรคที่ชอบครับ เมื่อเราได้เข้าคูหานะครับได้บัตร2ใบบัตรสีม่วงสำหรับเลือกคนที่รักหรือว่าสสแบบแบ่งเขต เราจะเลือกไปเป็นตัวแทนเขตหรือพื้นที่ที่เราอยู่เป็นคนที่มีสิทธิ์เข้าไปโหวตเลือกนายกแทนเราแต่ก็เปิดโอกาสให้เรากากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนกรณีไม่มีใครในใจได้ด้วย ขณะที่บัตรอีกใบสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบนโยบายพรรคที่จะช่วยโหวตเลือกนายกแทนเราซึ่งส่วนใหญ่สสก็มักจะโหวตเลือกแคนดิเดตพรรคตัวเองให้เข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีและหากได้รับชัยชนะพรรคที่เราเลือกนี้ก็จะเข้าไปเป็นรัฐบาลที่คอยขับเคลื่อนนโยบายที่หาเสียงไว้พร้อมทั้งบริหารประเทศตามแนวทางที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างเรานั่นเองครับ คนอีกกลุ่มที่จะมีส่วนเข้าไปโหวตนายกในสภาก็คือบรรดาสวหรือสมาชิกวุฒิสภาอีก250คนซึ่งในครั้งนี้สำหรับรัฐบาลชุดเดิมถ้าจะชนะได้คาดว่าอย่างน้อยๆต้องมี126เสียงร่วมกับเสียงสนับสนุนจากสวก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ แต่บัตรเลือกตั้ง2ใบก็อาจทำให้กลุ่มของอดีตพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะก้าวไกลเพื่อไทยมีสิทธิ์นำคะแนนมารวมกันเพื่อให้ได้มากกว่า250คนซึ่งเกินครึ่งของจำนวนสส ขณะเดียวกันก็มากกว่าสวซึ่งจะทำให้มีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลและกดดันให้สวไม่ให้ฝืนมติเสียงข้างมากเราจึงได้ยินคำว่าแลนสไลด์เป็นกลยุทธ์ในการเอาชนะการเลือกตั้งของอดีตพรรคฝ่ายค้านนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าคะแนนที่เราจะหลดปากกาลงไปในบัตรเลือกตั้งนอกจากสสเขตที่ตัดสินง่ายๆก็คือใครชนะในเขตนั้นก็ได้เข้าไปและในส่วนของสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เขาคิดสูตรคำนวณเพื่อให้ได้มาอย่างไรกันนะครับ การคำนวณสสบนฐานสส100 ที่นั่ง หรือสูตรหารร้อยที่เราได้ยินกันนะครับ เว็บไซต์โหวต62 อธิบายไว้ง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับ 1. จะนำบัตรดีที่ลงคะแนนทั้งหมดหารด้วย 100 ก็จะได้คะแนนเฉลี่ยต่อสสบัญชีรายชื่อ 1 คน สมมุติว่าผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งประเทศในปี 62 มี 35,561,556 คน หาร 100 คะแนน เฉลี่ยสสบัญชีรายชื่อ 1 คน ก็คือราว 355,561 คะแนนนะครับ จากนั้นนำคะแนนที่ได้แต่ละพรรคได้จากการที่คนเลือกในบัตรสีเขียว ไปหารคะแนนเฉลี่ยต่อสสบัญชีรายชื่อ 1 คน ที่เราได้มาก่อนหน้านี้ ก็จะได้จำนวนสสบัญชีรายชื่อ หรือที่เรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์ที่พรรคการเมืองนั้นได้รับ เช่น พลังประชารัฐได้คะแนนจากบัตรสีเขียวมา 8,441,274 คะแนน หารกับคะแนนเฉลี่ยต่อสสบัญชีรายชื่อก็คือ 355,561 คะแนน ก็จะได้ราว 23.73 ก็หมายความว่าพรรคนี้จะได้สสบัญชีรายชื่อแน่ๆแล้ว 23 คนนั่นเองครับ อย่างที่ทราบครับว่าทั้งหมดเราจะต้องได้สสบัญชีรายชื่อ 100 คน ถ้ารวมกันไม่ครบก็จะนำผลลัพธ์ที่เป็นเศษของทุกพรรคมาจัดสรรที่นั่ง พรรคที่มีเศษมากที่สุดได้สสเข้ามาอีก1คนตามลำดับจนกว่าจะครบ 100 คนครับ อย่างไรก็ตามสสแบบแบ่งเขตดูจะเป็นปัจจัยชี้ขาดในการแพ้ชนะมากกว่า เนื่องจากมีมากถึง 400 ที่นั่ง แต่ก็อยู่ที่ว่าจะชนะแต่ละเขตได้ด้วยปัจจัยอะไร เพราะบางครั้งอาจขึ้นอยู่กับคะแนนนิยมส่วนบุคคล หรือเป็นคนทำพื้นที่มี connection กว้างขวางอยู่แล้ว หรือมีคะแนนจัดตั้ง อาจจะขึ้นอยู่กับคะแนนนิยมพรรคหรืออาจจะขึ้นอยู่กับการช่วงชิงคะแนนกันเอง ในกลุ่มที่มีฐานเสียงเดียวกันก็ได้ครับ
สนับสนุนโดย